วันนี้ก็มี ดีแม็ก เข้ามานะครับ ก็มาหาก็สวิตช์มันก็ประมาณเดียวกันนี่แหละ ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราใช้สวิตช์พวกเนี้ย มันก็ contact มันก็จะสกปรกนะครับ ผมสามารถซ่อมได้นะครับ มอเตอร์เสียผมก็ซ่อมได้นะครับ ใครบอกว่าเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ คือของมันดีอยู่ มันไม่ได้มีอะไรเลย แค่เราทำความสะอาดให้มันได้ก็พอแล้วนะครับ แล้วมันก็จะใช้ได้จนลืมไปเลยนะครับ จนกว่าคุณจะ ได้อีกนานอ่ะ ผมบอกเลยนะครับถ้าทำกับผมผมก็รับประกันเข้ามา ถ้าเกิดไม่ไม่เสร็จไม่ไม่จบก็ผมแก้ให้ฟรี แก้ให้ฟรีผมไม่คิดตังค์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กลับมาแก้หรอก ก็จบทุกคันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะ ดีแม็ก หรือเชฟเนี่ยสวิตช์อาจจะมีปัญหาเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำเวลาเราจอดนะครับ เวลาขึ้นสวิตช์เนี่ยให้สังเกตดีๆ อย่าให้สวิตช์ค้างนะครับ ถ้าสวิตช์ค้างเนี่ย มอเตอร์ทำงานมอเตอร์ก็จะร้อนนะครับ สวิตช์ค้างเมื่อรถใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะชอบค้างสวิตช์ตัวนี้แหละ สวิตช์ออโต้เหมือนกันนะครับ ถ้ากดแช่แล้วมันค้างค้างเนี่ยค้างขึ้นข้างบนไว้อย่างเงี้ย มอเตอร์ก็จะร้อน พอมอเตอร์จะร้อนอ่ะมันก็ตัดการทำงานนะครับ มันก็เลยทำให้กดลงไม่ได้ จนกว่ามอเตอร์มันจะเย็น มันถึงจะกดลงได้ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่ได้เสียจากสวิตช์นะครับ ไม่ได้เสียจากสวิตช์หรือมอเตอร์ ให้ให้ดูตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ทิ้งไว้ก่อนประมาณสักสิบนาที ถ้ารู้สึกว่ามันค้างนะทิ้งไว้เลย จนกว่ามอเตอร์จะเย็นแล้วก็ค่อยกดขึ้นกดลงก็จะได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเอามาเช็คระบบไฟมีอะไรมีปัญหาแล้ว ผมก็จะรื้อตัวนี้มาดูให้ก่อนนะครับ เช็คสวิตช์ก่อนจะสวิตช์ผมสลับให้ลอง test ลองอะไรดูจนกว่าจะรู้ทุกอย่าง แล้วค่อยจะรื้อรถนะครับ ไม่อยากให้รถช้ำก็ประมาณนี้นะครับผมครับผมเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ